การทดลองนะครับ ว่าโคม รถจะ ใสขึ้นไหม อุตส่าห์คอขับรถไปตั้งไกลนะครับ
ไม่ได้เรื่องนี้
เพื่อซื้อเบกกิ้งโซดา สักขีพยานของเราก็มีนะครับ จีจี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ต้องล้างออกป่ะ
ต้องขัดไปอีก
3 ปี
ห้ามใช้รถขอขัดก่อน
โหใส่ขึ้นมาเลยครับ
เดี๋ยวแม่ด่านะเนี่ยเอามะนาวมาทำ
สักขีพยานว่าไงบ้างครับจีจี้ครับว่าไงบ้างครับ อ๋อไม่สนใจเหรอครับ ออกไหม
เมื่อยอ่ะ
โอ้โหเหลืองออกหมดเลยอะ
เหลืองจ่อยเหลืองอ๋อย
เหลืองอ่อยเลยนะตอนนี้
เฮ้ย โอ้ว่าไป
เลย
เข้าไปดูฝั่งนู้นแล้วดูฝั่งนี้
ตอนนี้นะครับเราจะเทียบกันระหว่างสองฝั่งนะครับ ก็ไม่เห็นมีต่างตรงไหนเลย
ต่าง ต่างใส่ขึ้น ตกเต็มบ้านเลย
เบกกิ้งโซดานะครับกับมะนาวนะครับ ใช้น้ำมะนาวบีบนิดนึงนะครับ สักขีพยานก็ยังตากแดดอยู่นะครับ
จี้ช่วยกันหน่อยดิ เขาต้องล้างเลยปะไปดูกัน ที่เป็นสีสีตรงนี้ก็คือมะนาวไม่ได้เหลืองๆออกนะพอ
ก็น่ามันก็ว่าอยู่
อุ้ย
ออกไหม
อาจจะสะอาดขึ้นไงไม่ได้ล้างรถมานาน
ก็บอกว่าคราบไม่ใช่คราบเหลืองครับเป็นคราบขี้ไคล
ข้าวเหลืองก็ยังอยู่
คราบเหลืองยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ต้องอีกข้างหนึ่งหนูว่าขัดครึ่งหนึ่ง
เอาเครื่องนี้ให้ออกก่อนไหมพยานไปขี้ด้านโน้นแล้วนะครับ ต้องไปตามเก็บขี้มันก่อนนะครับ เอา ที่เราขัดไปเรียบร้อย
แล้วก็ได้ทางเดิน
นี่ครับเป็นไงครับ ใสขึ้นไหมครับ เหมือนเดิมเลยครับ มีความใสขึ้นมาเลยครับ
100นะครับ
เท่านั้นยังไม่พอใช้แปรงฟันเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ